จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการให้ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมทัดเทียมกับภูมิภาคอื่นๆ จึงเกิดแนวคิดในการรวมกลุ่มประเทศในภูมิภาคขึ้น โดยเริ่มต้นจากตัวแทนผู้นำ5ประเทศคือ ไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ที่มาประชุมหารือกันอย่างไม่เป็นทางการ ณ บ้านแหลมแท่น บางแสน จังหวัดชลบุรี และนำไปสู่การจัดตั้งเป็นสมาคมอาเซียน เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 และปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ประเทศสมาชิกมีการร่วมมือกันพัฒนาสมาคมอาเซียน เพื่อสร้างสันติภาพอันมั่นคงของภูมิภาคแห่งนี้ และนำมาซึ่งความเติบโตในทุกๆด้านของกลุ่มประเทศ จนณเวลานี้กำลังจะก้าวเข้าสู่การรวมกลุ่มเป็นประชาคมอาเซียน ภายใต้ข้อตกลง3เสาหลักอันได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน การรวมเป็นประชาคมอาเซียนที่สมบูรณ์จะเกิดในพุทธศักราช 2558 เป้าหมายเร่งด่วนที่สำคัญ เพื่อให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและเสรี ทั่วทั้งภูมิภาคคือ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งจะทำให้มีฐานการผลิตร่วมกัน เป็นตลาดการค้าที่เข้มแข็ง สามารถเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการ การลงทุน แรงงาน และเงินทุนได้โดยสะดวก และสร้างโอกาสให้แก่คนไทยทุกคน การเปิดตลาดแรงงานเสรีทำให้ประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน จำเป็นต้องเร่งผลิตบัณฑิตหรือบุคลากรที่มีความพร้อมสำหรับโอกาสที่กำลังเปิดกว้างขึ้น โดยเฉพาะการเร่งพัฒนาความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ซึ่งประกาศให้เป็นภาษาทางการของประชาคม และยังรวมไปถึงภาษาพื้นเมืองของประเทศสมาชิก เพื่อการติดต่อสื่อสารในทุกๆด้าน ระหว่างผู้คนของประชาคมแห่งนี้ เพื่อให้สามารถใช้ศักยภาพและความสามารถของประชาชนแต่ละประเทศร่วมกันได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของประชาคมอาเซียน จึงได้มีการทำข้อตกลงมาตั้งแต่พุทธศักราช 2551 ให้บุคลากรใน7สาขาวิชาชีพ สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานเสรีได้ก่อน อันได้แก่ แพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล วิศวกร สถาปนิก นักสำรวจ นักบัญชี นอกจากนี้ยังรวมไปถึงบุคลากรใน 9 สาขาวิชาตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งได้แก่ สาขาคมนาคม สาขาโทรคมนาคม สาขาพลังงาน สาขาการอำนวยความสะดวกด้านการค้า สาขาการลงทุน สาขาการท่องเที่ยว สาขาการเกษตร สาขาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และสาขาสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้โอกาสในการทำงานเพิ่มมากขึ้น และตลาดแรงงานก็ขยายตัวเพิ่มขึ้น วันนี้พวกเราทุกคนจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาอย่างจริงจัง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยเฉพาะภาษาต่างประเทศ เพราะโอกาสที่ยิ่งใหญ่กำลังก้าวเข้ามาหา เพื่อให้ชีวิตในวันข้างหน้าประสบความสำเร็จ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นประชาชนอาเซียนที่มีคุณภาพ โอกาสที่ท้าทาย ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา ทุกคนทำได้ ความสำเร็จและประสบการณ์ที่สุดยอดกำลังรออยู่ข้างหน้า
We can do.